สวัสดีครับ EP นี้เราจะพาไปเที่ยวกันต่อแถววงเวียน 22 กัน เริ่มจากบาร์ที่บรรยากาศดนตรีแจ๊สมาเต็ม และร้านที่อร่อยเกินราคา เราอยากแนะนำและน่าสนใจมากจะมีอะไรบ้าง ไปกัน เฮ้ยอันนี้อร่อย เฮ้ยผมชอบมากเลยอ่ะ มันมีกลิ่นชาไทยที่ผสมกับกล้วยอ่ะ แล้ว
Eat and Treat Thailand.
ตอนนี้นะครับเรามาถึงซอยนานากันแล้วนะทุกคนตรงวงเวียน22 เดี๋ยวเราจะเดิน ไปที่ร้าน Browsugar กันที่เราบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเราจะมาร้านนี้ต่อไปเดี๋ยวเราเดินไป และนี่นะครับก็คือร้าน Browsugar ที่เป็นตำนานหลังสวนลุมมาเปิดอยู่ที่ซอยนานาวงเวียน22นะทุกคนร้านเนี้ยเป็นร้านตำนานร้านตำนานร้านแจ๊สเลยบอกเป็นดนตรีแจ๊สแล้วก็เป็นตำนานที่เปิดมานานแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะเป็นบรรยากาศยังไงตอนนี้มาอยู่ตรงซอยนานาแล้ว ไปกัน ตอนนี้นะครับเราอยู่ในร้าน Browsugar กันแล้วหลังสวนนะมาเปิดที่ซอยนานาบรรยากาศข้างในถือว่าสุดยอดมากเลยมีดนตรีแจ๊สเล่นสด บรรยากาศดีจริง อันนี้นะครับเรียกว่านาโช ที่นี่เขาก็จะมี fish and chips เดี๋ยวเรามาลองชิม fish and chips ที่นี่กัน ปกติก็จะมีแต่ร้านอาหารที่เขาขาย fish and chips ร้านอาหารฝรั่ง แต่ร้านนี้ก็เป็นร้านที่แบบสไตล์ตะวันตกเลยอะดนตรีแนวแจ๊สก็ต้องคู่กับอาหารตะวันตก เฮ้ย นี่ก่อนเลย เฮ้ย บรรยากาศดีนะเนี่ย ไอเมนูของทานเล่นก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เลย ก็ตรงร้านนี้นะครับบรรยากาศดีมากเข้าไปนี่เหลือเชื่อเลยเป็นอย่างที่เขาล่ำลือกันจริงๆนะว่าหลังสวนแล้วก็บรรยากาศเดิมๆของหลังสวนเนี่ยมาอยู่ที่นี่แล้วดีกว่าเดิมด้วยบรรยากาศดนตรีสดแจ๊สใครที่ชอบสนุก ชอบฟังดนตรีสดแบบมันๆแนวแจ๊สเบสหนักๆอ่ะมาร้านนี้เลยร้านเนี้ย สุดแล้ว ที่สุดแล้วไปกันต่อเดี๋ยวเราไปต้องไปกินข้าวต้มให้ส่างหน่อย เฮ้ยไม่น่าเชื่อเดินมาแป๊บเดียวนี่ อยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ อยู่ตรงซอยนานาฝั่งตรงข้ามนี่ข้าวต้มแปลงนาม เจอร้านข้าวต้มแล้วเดี๋ยวเราไปร้านนี้กันไป ต่อกัน เรา จะไปกินข้าวต้มให้ส่างจากน้ำซ่าน้ำเก๊กฮวยซ่านะ ไป ลองมาดูกันนะครับว่าถ้าผมเดินข้ามโดยที่ไม่ได้มองถนนจะโดนเชียนตายไหม ตอนนี้นะครับเราถึงร้านข้าวต้มแปลงนามกันแล้วนะร้านนี้เป็นร้านเจ้าเก่าเยาวราชเลยก็เดี๋ยวเรามาหาอะไรทานข้างในกัน หลังจากที่ได้ไป มาแล้วเดี๋ยวต้องไปหาอะไรร้อนกินหน่อยไป ตอนนี้นะครับอาหารก็พร้อมกันแล้วนะทุกคนโอ้โหอาหารเต็มโต๊ะเลย นี่เราอยากจะแนะนำมากเลยนะว่าเมนูนี้ต้องสั่งคู่กันกาน่าฉ่ายกับซี่โครงหมูอบน้ำแดง2เมนูนี้ต้องสั่งคู่กันแล้วมาทานคู่กันมันจะเข้ากันมากแล้วก็เมนูร้านข้าวต้มมื้อดึกอ่ะต้องกินคู่กับหอยเชลล์ผัดฉ่านะหรือยำปลาสลิดนี่2เมนูนี้และถ้าอยากได้น้ำซดที่แบบร้อนๆคล่องคอสั่งแน่นอนเนี่ยต้มยำทะเลก็ได้ต้มยำกุ้งก็ได้ นี่และเครื่องเคียงกรอบๆเมนูนี้ไส้ทอด ต้องสั่งกินคู่กับข้าวต้มร้อนๆแล้วก็หนำเลียบอันนี้ก็ขาดไม่ได้
นี่คืออะไรวะ
อันนี้หมูกรอบ
หมูกรอบวะ
หมูกรอบทอดนี่เราเพิ่งสั่งมาร้อนๆเนี่ยเสียงยังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่เลย เสียงทอดกรอบๆร้อนๆ ปลาอินทรี อันนี้กินคู่กับข้าวต้มเนี่ยบอกเลยว่าเค็มตัดจืดตัด ครบซอสหวานๆมา เราก็สั่งเก๊กฮวยกันมากินกับข้าวต้มมื้อดึกนะเมนูขึ้นชื่อนะสำหรับร้านข้าวต้มแปลงนามไส้ทอดกระเทียม อ่ะร้านนี้อันนี้ต้องกินคู่กับข้าวต้ม ตอนแรกนึกว่ามาเป็นชิ้นแบบกลมๆนะอันนี้มาเป็นแผ่นๆ เฮ้ย เฮ้ยไส้ทอดอร่อย เหมือนกินแคบหมู แต่ว่ามีความเหนียวนุ่มมากกว่า ข้าวต้มกำลังดีไม่เละไม่เป็นเม็ดเกินไป เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาที่หนำเลียบกัน นี่อันนี้ก็ต้องสั่งคู่ข้าวต้มนะ มา โอ้ยหนำเลียบมัน ล้นกันดีกว่า เฮ้ยหนำเลียบร้านนี้ไม่เค็ม ออกแบบ มีความกลมกล่อม ไม่เค็มไม่หวานไม่ออกเค็มออกหวานนะออกกลมกล่อมแล้วก็ หอมกลิ่นไอตัวหนำเลียบอะลูกหนำเลียบอะ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะแล้วก็ลงตัวกับข้าวต้มมาก โหย คู่ข้าวต้มกัน ไอตัวเนี้ยมันต้องกินคู่กับตัวซี่โครงหมูนะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองมากินแบบเปล่ากันดูก่อน เฮ้ยให้ feel แบบกินอาหารโบราณอ่ะ แปลกดีแปลกดีแต่เดี๋ยวต้องกินคู่กับ ซี่โครงหมูน้ำแดง มา นี่เลยเอาชิ้นไหนดี ชิ้นแรก มีชิ้นนี้ชิ้นนี้ ชึบ เดี๋ยวลองซี่โครงหมูน้ำแดงเพียวๆกัน อืม อันนี้นะถ้าออกหวาน ถ้าจะตักกินกับจาน่าชายอ่ะน่าจะกำลังดี ลองดู โอ้โห อืม จริงด้วยทุกคน ต้องสั่งคู่กันนะรสชาติมันจะไปคู่กันเลยแล้วก็ไม่มีอะไรเค็มเกินไปไม่มีอะไรหวานเกินไปไปพร้อมกันนะกลมกล่อม อันนี้ปลาอินทรีทอด ปกติปลาอินทรีทอดเนี่ยที่เราเคยกินมันจะออกเค็ม ที่เคยกินนะแบบเคยกินมาแล้วอะออกเค็มกับร้านข้าวต้ม เรามาดูกัน อินทรีแดดเดียวปลาสดจริงไม่เค็มด้วย เดี๋ยวเราลองจิ้มกันจิ้มดู น้ำจิ้มเขาน่าจะเป็นซอสแบบเค็มๆไหม จริงด้วย น้ำปลา อันนี้อร่อยเลยถ้าราด ซีอิ๊วขาว ถ้าราดลงไปก่อนละแล้วก็เอามากินกับตัวข้าวต้มอ่ะกำลังดีรสชาติกำลังดีเลย มาเดี๋ยวเรามากินข้าวต้มร้านข้าวต้มแปลงนามกันก่อนนี่เราสั่งมาเต็มโต๊ะเลยเดี๋ยวเราจะกินให้หมดเนี่ยแหละมันเพราะมันอร่อยมากมากินกัน ตอนนี้6 โมงเช้านะครับทางโรงแรม W22 ก็มีอาหารเช้าเตรียมให้ เดี๋ยวเราขอทานอาหารเช้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกันต่อกัน ตอนนี้นะครับเราก็จะไป กินคาเฟ่ช่วงประมาณสายๆกันที่ร้านหลงโถคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินจากโรงแรมเนี่ย ผ่านถนนที่เราได้เดินทางเข้ามา ถนน มิตรพันธ์ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ถนน เยาวราชเลย ไม่ไกลมากไม่ไกลมาก ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงร้านหลงโถคาเฟ่กันแล้วนะและนี่อันนี้คือเมนูที่เราสั่งมา เมนูเนี้ยปกติเราจะเคยเห็นตามบาร์นอฟฟี่อันนี้เป็นชานอฟฟี่นะนี่เป็นชาเลยเป็นชาไม่ใช่กาแฟ แล้วก็นี่มันโถทอด เสิร์ฟคู่กับนมข้นนี่แล้วก็นี้ อันนี้คือเฉาก๊วยกรอบ แต่เด้งนะไม่รู้กรอบยังไงสงสัยมีขนมปังเลยเรียกว่าเฉาก๊วยกรอบนี่ แล้วก็อันนี้แปลก เป็นชาไทยชาไทยเลยแหละชาไทยของร้านที่เขามีโฟมที่ เทจากด้านบนอ่ะเป็นอัญชันเป็นโฟมอัญชันนะ มันจะดูเหมือนเป็นแบบแบ่ง layer กันเหมือนลาเต้เลยแล้วก็ชุดมงคลเนี่ยดูหน้าตา หน้าตาเขานี่นะ บอกเลยว่าสวยมาก เป็นชุดมงคลแล้วยังอยู่ในราคาโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ของทรูนะ ลดเหลือ 299 บาท นี่แล้ว อันเนี้ยจุดเด่นของชุดนี้เลย ส้มลูกเบลเลอร์เลย โอเค เดี๋ยวเรามา ทานกันดีกว่าว่าคาเฟ่สไตล์จีนเนี่ย จะเป็นแบบไหนอร่อยแค่ไหน แล้วมีสไตล์เป็นของตัวเองแค่ไหนมาเดี๋ยวเรามาชิมกัน เริ่มจากอะไรดี มงคลเลยนะ มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ ถ้าให้เดามันเป็นขนมจีบทอดปะ เนี่ย ที่เดานะ ขนมจีบทอดปะ ขนมจีบกุ้งทอด เป็นขนมจีบกุ้งเลย แต่ว่าเป็นแบบทอด มันจะมีความเหนียวข้างนอก แล้วมีความกรอบข้างในนุ่ม กลิ่นกุ้งหอมมาก นี่น่าจะฮะเก๋าทอดป่ะ ได้หมูแดง มันคือซาลาเปาทอด ไม่ใช่ฮะเก๋า ไส้หมูแดงนะไอ้อันนี้อร่อย อันนี้ฮะเก๋ากุ้งนะครับ แป้งหนึบ เหนียวนุ่ม รสชาติกุ้งเนี่ย เหมือนกับอันนี้เลย กุ้งหอมมาก ส่วนอันนี้ ปอเปี๊ยะนะ จิ้มกับน้ำบ๊วย เฮ้ย อันนี้แปลก ไส้มันเยิ้มๆนะ เป็นปอเปี๊ยะที่มันไม่ได้เป็นแห้งๆแบบที่เรากินกันทั่วไปในตลาดหรือว่าข้างทาง อันนี้ออกแนวไส้เยิ้ม อันนี้นะดูจากภาพ กุ้งพันเส้นหมี่ อันนี้ดูจากภาพนะ ยังไม่ชัวร์เรื่องชื่อ จิ้มน้ำจิ้ม อันนี้อร่อยมาก ข้างนอกกรอบ ข้างในเป็นเนื้อกุ้ง มีความเผ็ดเปรี้ยวหวาน อร่อยเลยอ่ะ แล้วก็นี่ซาลาเปา อันนี้สักมาแล้ว เขาสักยันต์ที่ซาลาเปามา ขอดูไส้ข้างในหน่อย สวยไหม โอ้ยซาลาเปาลาวา เฮ้ย อันนี้ของชอบเลยอ่ะ คือไปที่ไหนอ่ะ ถ้ามีร้านไหนมีซาลาเปาลาวาเราสั่งตลอดเลย <coughs> ซาลาเปาลาวานะ มันมีความหวานแต่ว่าไม่มากแต่ว่าตัวเนื้อของลาวาตัวไส้ลาวามันเป็นไข่เค็ม แล้วมันมีความเป็นนวลๆอ่ะแล้วก็ยังมีความร่วนๆของตัวไข่เค็มที่ทำให้รู้เลยว่าใช้ไข่เค็มแท้บด ลงไปทำเป็นซอสอ่ะ และนี่นะครับคือ เค้กส้ม ไม่เคยกินเหมือนกันแล้วออกมาเป็นลูกส้มนะ เค้กอ่ะ มันหวานนุ่มแล้วก็หอมนะแต่ที่แปลกใจก็คือ ตัวข้างนอกอ่ะที่มันเป็นส้มอ่ะ น้ำส้มจริงๆรสชาติออกน้ำส้มเลย คือกินแล้วคือ รู้เลยว่าเนี่ยคือส้มเลย อร่อยนะอร่อย นี่นะครับต่อไปเป็น ชาไทย อัญชัน ก็จะเป็นโฟมที่เราบอกไปตอนแรกนี่ ไหนชิมเลยดีกว่านี่เขาให้ ไม้มาแท่งนึงกินคู่กับชาไทยนะ หลอกหลอกหลอกไม่ใช่ไม่ใช่เป็นขนม ชาไทยเขาอะ พิเศษอย่างหนึ่งคือมันมีความหอมเข้มข้น กว่าชาไทยที่เราไปกิน ในแต่ละร้านทั่วไปอะที่นี่ถือว่าเข้มข้นมาก ก็ถ้าใครชอบเป็นสายชาไทยนะร้านนี้ก็เป็นหนึ่งร้านเลยที่ชาไทยอะ รสชาติเข้มข้น แล้วก็ความหวานความมันอะกำลังดีลงตัวไม่ได้หวานแหลม อันนี้ก็คือชานอฟฟี่ปกติบานอฟฟี่มันจะเป็นกาแฟใช่ไหมอันนี้ก็เป็นชานอฟฟี่ก็จะเป็นชาไทย เมื่อกี้กินแบบน้ำไปแล้วเดี๋ยวเรากินแบบ ขนมดูบ้าง นี่ครีมเขา อันนี้ครีมเขา อืม อืมเฮ้ยอันนี้อร่อย เฮ้ยผมชอบมากเลยอ่ะ มันมีกลิ่นชาไทยที่ผสมกับกล้วยอ่ะ อร่อยมากอร่อยมากอันนี้คือแนะนำเลย ใครมานะถ้าสายชาไทยสั่งชานอฟฟี่ อันเนี้ยบอกเลยว่าอร่อยจริง อืม เมนูมันโถทอด แต่ว่าที่นี่เขาจะเป็นน้ำจิ้มแบบเหลวๆนะ เอ้ยไม่เหลวมากนี่โดนหลอกโดนหลอกด้วยภาพ เราต้องจิ้มก่อนนะครับทุกคนแล้วก็คนสักพักหนึ่ง ให้ตัว นมกับครีมเข้ากันก่อน
ว้าว
อันนี้อร่อย เหมือนกันเลยใครชอบกิน เมนูทอดแบบหวานนะหวานๆนะเมนูของหวานเนี้ย แนะนำเหมือนกันเพราะว่า มันอร่อยอ่ะ มันเป็นนมข้นที่ มันมีความหอมละมุนละมุนนะแล้วก็กินคู่กับตัวแป้งทอดอ่ะ แป้งทอดเขาก็เป็นแป้งทอดแบบที่ว่าไม่ใช่ว่าทอดแล้วกรอบนอกนุ่มในนะมันก็คือเป็นแป้งทอดแบบ ทอดกรอบพอดีเท่ากันมาทั้งหมดเลย เหมือนขนมปังกรอบอะแต่ไม่ได้กรอบแบบนั้นไม่ได้กรอบแบบนั้นเลยกรอบแบบ พอดีอะไม่ได้กรอบแข็ง อ่ะสรุปนะครับตัวชานมหรือว่าพวกของหวานที่เป็นแบบเป็นพวกชาไทยอะไรพวกเนี้ยทำออกมาได้อร่อยมากอันนี้พูดได้เลยอร่อยจริง คือตั้งแต่บาชานอฟฟี่แล้วก็ตัวชาไทยอ่ะ อร่อยเข้มข้น ใครมาสั่งได้เลยนะแล้วก็อย่าลืม เมนูของที่ลงท้ายด้วยคำว่าหลงโถอ่ะเป็นเมนูประจำร้านอันนี้เป็นเมนูแนะนำของที่ร้านเลย มาก็สั่งได้เลยนะทุกคนแต่พอดีอันเนี้ยเราอยากจะกินแบบเป็นชุดมาเลยเราก็เลยจัดชุดใหญ่มา นี่ ไปเดี๋ยวเราขอจัดเต็มกันก่อน พอเราเดินมาเรื่อยๆเราก็เจอกับร้าน As It Cafe ร้านคาเฟ่ร้านนี้แต่งแนว Industrial Loft นะทุกคนก็ว่าอยู่ว่าตอนเข้าไปเดิน เข้าไปข้างในแล้วไปนั่งเนี่ยให้บรรยากาศออกแนวออฟฟิศมากเลยถ้าใครอยากนั่งทำงานไปจิบกาแฟไป ร้านเนี้ยก็มีปลั๊กชาร์จให้ด้วยนะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยแนะนำให้สั่ง Black Stone Cake เค้กตัวนี้จะนวดแป้งแล้วก็มีส่วนผสมของ dark beer เข้าไปทำให้เค้กมีสีเข้มตัดกับสีครีมของเค้กนะ สวยมากแล้วก็รสชาติ นุ่มนวลหวานหอมมีกลิ่นธัญพืช
อร่อยว่ะ
แล้วก็สั่งนูเทลล่าลาวาคุกกี้อันเนี้ยช็อกโกแลตเข้มข้นมากสุดยอด
โอเค เดี๋ยวเราขอไป พักผ่อนกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราไป check out ที่โรงแรมนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับ บ้านแล้ว แต่ก่อนกลับบ้านเนี่ยเราต้องกินมื้อเที่ยงกันก่อน เดี๋ยวเราไปกินมื้อเที่ยงกันที่ร้าน Claypot King ร้านเนี้ยร้านดังเลย แล้วก็ได้มิชลินด้วย ไป เดี๋ยวเราพักผ่อนกัน แล้วก็เดี๋ยวไป check out แล้วไป ตอนนี้นะครับเรา check out ออกจากที่โรงแรม W22 นะครับกำลังจะไปที่ Claypot King ตอนนี้รอ check out แป๊บนึง หลังจากที่เราได้เช็คอินจากวงเวียน22มานะโรงแรม W22 ที่วงเวียน22เราก็เดินมาที่ร้าน Claypot King เรามากินข้าวเที่ยงที่นี่กันก่อนที่จะ อำลากันโอ้แย่ละเดี๋ยวเราเข้าไปกินอาหารกันดีกว่าหิวข้าวเที่ยงละ เข้าไป ตอนนี้นะครับเราได้ สั่งอาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ถั่วแขก ผัดถั่วแขกนะก็เดี๋ยวเรามาชิมเมนูนี้เมนูแรกเลย โอ้โห ผัดอันนี้สดชื่นดีนะแต่ว่า มันดูไม่เผ็ดอ่ะแต่มันมีความเผ็ดปลายๆลิ้นนะแปลกมากเลย อันนี้ไม่เคยกิน รสชาติกลมกล่อม กินกับข้าวในกำลังดีเลย มาเมนูต่อไป อันนี้ปลากระพงผัดพริกไทยดำนะครับ นี่เป็นอาหารที่เราได้ทานตอนเที่ยงกันนะครับหลังจากที่เราได้พักโรงแรมแล้วก็เช็คเอาท์ออกมา มื้อเที่ยงของวัน อันนี้รสชาติออกนัวๆนะมีความหอมพริกไทยแล้วก็ไม่รสชาติไม่จัดไม่เผ็ดด้วย กำลังดีกินกับข้าวอร่อยเลย นี่เมนูต่อไปเดี๋ยวเปิดให้ดูใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย ปึ๊บ ร้านนี้นะครับเป็นร้านที่เด่นเรื่องของข้าวอบหม้อดิน หรือเมนูหม้อดินนี่ มีข้าวอบหม้อดินเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบ ข้าวเป็นหม้อแล้วก็มี เนื้อสัตว์วางข้างบนนะก็ผักนะนี่เป็นเมนูข้าวอบซี่โครงหมู ลองชิมดู อันนี้อร่อย ข้าวอบซี่โครงหมูมีความหอม แล้วก็ นุ่มมาก แล้วก็ มันละอุอ่ะมันมีความร้อนแล้วก็ ทุกอย่างมันกำลังดีเลยอ่ะ ส่วนเส้นบะหมี่ อบซี่โครงหมูนะเพิ่มมา10 บาทนี่ก็จะได้ บะหมี่อบซี่โครงหมูเปลี่ยนจากข้าวเป็นเส้นนั่นเองนี่ เส้นหนุบดิ นี่แล้วเมนูต่อไปนะเป็น กุ้งหอยเชลล์อบซอส XO ข้าวเขาจะไม่เหมือนกับข้าวอบหม้อดินตัวแรกกับตัวที่2ที่เรารีวิวไปนะตัวนี้จะเป็นสไตล์เหมือนข้าวผัด ซอส XO แล้วก็มีเหมือนเป็นไข่เราลองชิมดู ไม่เคยกินซอส XO เหมือนกันไม่รู้ว่ามันเป็นซอสยังไงเดี๋ยวลองชิมกันครั้งแรกเลย ข้าวผัดซอส XO มันเหมือน ข้าวผัดที่ใส่ น้ำพริกเผาเลยแล้วก็ แต่ว่ามันมีความหอมมากกว่านั้นแล้วก็เผ็ดมากกว่า น่าจะเป็นที่ตัวซอส XO นี่แหละคือเอกลักษณ์ของซอส XO อ่ะมันจะต้องมีความหอม มีความมันแล้วก็มีความเผ็ด เผ็ดกว่าพริกเผาแบบทั่วไปแบบชัดเจนเลยแล้วก็ถ้ากินกับตัวทะเลนะก็เข้ากันมาก อร่อย ส่วนนี้เป็นข้าวไก่อบหม้อดินนะตอนจะกินเขาจะมีซอส นี่ที่ให้เทราดก่อนที่จะเริ่มทานกันซอสเนี่ยเป็นซอสที่ต้องเทราดก่อน ซอสราดไก่อบหม้อดิน ตัวไก่อบหม้อดินนี่เขาก็มาเป็นชิ้นๆนะไม่ได้มาเป็นไก่สับหรือไม่ได้มาแบบ เป็นเหมือนชิ้นที่ติดกระดูกเป็นเนื้อไก่เลย ไก่อบหม้อดินอร่อย มันให้เหมือนอารมณ์เหมือนไก่ที่ไปเคี่ยวกับซีอิ๊วอะแต่ว่าเป็นไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าพอใส่ลงไปในข้าวอบอะ มันมีความหอม ความมันแล้วก็ความเค็มนัวๆแล้วก็กินคู่กับตัวข้าวหม้อดินนะ มันมีความละอุ่นร้อนๆหอมมากอันนี้หอมจริงหอมมากเดี๋ยวเรามาจัดเต็มกันก่อนนะครับทุกคนขอตัวทานมื้อเที่ยงก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้กลับสักที มา ลุยกัน โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ทานร้าน Claypot King ร้านมื้อเที่ยงนะเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องคงต้องกลับกันแล้วว่า เพราะว่าเราเที่ยวมาได้เต็มวันจริงๆกับ One Night in Bangkok นะก็ One Night in Bangkok เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอย่างที่คิดไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าคุ้มจริงๆเรารู้สึกว่าเราได้เที่ยวในเมืองนะในแบบที่คนทั่วไปเขาไม่ค่อยเที่ยวกันน่ะคือการมาพักผ่อนในเมืองแล้วก็มาทานอาหาร มาเที่ยวบาร์แล้วก็มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนกันบ้าง ก็บรรยากาศเนี่ยเป็นอย่างที่เราคิดไว้เลยว่า มันสะดวกเดินทางง่ายแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างเนี่ยให้เราได้แบบเที่ยวแล้วมันรู้สึกว่าคุ้มค่านะก็บอกได้เลยว่า ค่าน้ำมันค่าที่พัก ค่าเดินทางที่จะต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดอะมาเที่ยวที่เนี่ย safe กว่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อกดติดตามไว้ Eat and Treat Thailand กินเที่ยวกันวันสบายๆจะพาไปตอนนี้ขอกลับรถไฟฟ้ากันก่อนที่สถานีวัดมังกร ไปกลับกันแล้ว
Eat and Treat Thailand.